กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊งช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวให้ความไปช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉัน
เท่าไหร่
4,390
หรืออีกตัวที่เราไปขายกันเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง
2,000 3,000 4,000
อ่ะ คุณอาจวันนี้คุณหรืออาจจะไปวันนี้หรือเมื่อวานหรือวันก่อน แล้วไปถามราคามา ผมจะบอกให้ว่า คุณอาจจะเจอของที่มันถูก แล้วมันไซส์เท่ากันผมจะบอกให้ว่าคุณเพิ่มอีก1,000หรืออะไรเนี่ย คุณได้ของที่มันดีกว่าหลายเท่ามากๆคือผมจะพูดแบบตรงๆนะคนที่ว่าเคยหาเลือกซื้อฟูกอะอย่า
การ10 ปีด้วยนะคะ
ไม่ผมจะบอกเตียงนอนเนี่ยเรื่องจริงไหมใครไปคิดแต่เรื่องว่ามันถูกมันต้องถูกมากสุดท้ายมันนอนไม่สบายแล้วมันก็ไม่ใช่ของดี แล้วเป็นสปริงกองแกงกองแกงแต่สิ่งที่คุณหรือว่าเป็นไอใยมะพร้าวอะไรนั่นน่ะแต่ว่าอันเนี้ย
สปริงเด้งแทงสมัยไหนเนี่ยยายมะพร้าวเลย
เฮ้ยพี่มันมีอยู่
ยายมะพร้าวยังมีอยู่นะ แน็กนอนอยู่แน็กเลยรู้ว่าเห็นกับยายมะพร้าว
อ่ะ เอาเป็นว่ากว่าจะแกะได้พรุ่งนี้
ก็เขารัดมาอย่างแน่นหนาจะได้ปลอดภัย
ทำไมมันแน่นหนาดูคุณดูตอนแกะเพราะว่ามันเล็กอย่างนี้แต่ผมบอกให้ว่า
ไม่เพราะว่าบ้านบางทีประตูมันเล็กมันเอาที่นอนอย่างเงี้ยขึ้นยากนะแม็กเขาเลยทำมาแบบนี้ดีเนาะ
ใช่ไหม
ใช่คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขารีวิวกันทำไมรู้ว่าเขาชอบแบกเข้าไปเลยจะเข้าที่โค้งที่แคบเข้าทางหน้าตรงหน้าต่าง
เฮ้ย
เอาหมีขึ้นมานอน หมีขึ้นมานอน
เฮ้ย
เอ้ย
สบายเนาะ
เอ้ย
เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีผมจะบอกให้ว่าตัวนี้ดีมาก
เออ
คืออะไรใคร
찰리 bedroom fly. 찰리 you change it.
เอาแล้ว
คือบ้านผมไฟไหม้ได้อันใหม่แล้ว
เออ
แต่ไม่ต้องบอกก่อนว่าคือตัวนี้อันนี้ดีจริงอันนี้เฮ้ยผมต้องให้คน
นะคะเป็นท็อปเลยนะคะ
ดีบ้างไหม ยืนดู อ๋อ ป้าสายตายาวอยู่นะ
รุ่นนี้รองรับลีลาด้วย
ติดก็แค่ภาษาอังกฤษนี่แหละ ดู
ไม่รู้แหละจริงๆ
Me smell me.
สายตายาว
นี่นันแรกได้อย่างนี้เลย
Me smell.
อ๋อไอหมีตัวเหม็นจับไม่ได้ผมบอกแล้วมันเหม็นมาก
แป๊บนึงก่อนไปแป๊บนึง
ไปกัน
Hand wash.
ตกใจ